สวัสดีครับ เพื่อนครูทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นการมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนครูที่ กำลังจะต่อใบประกอบวิชาชีพครู หรือยังไม่ได้ต่อหรือลืมเช็คว่า หมดวันไหนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้ต่อใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ วันนี้ผมโดนค่าปรับไป ห้า เดือนนะครับ เรามาดูกันว่า ห้าเดือนเนี่ยเป็นเงินกี่บาท นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนครับ คือวันหมดอายุของผมเนี่ยก็จะเป็นวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดพฤษภาสองห้าหกห้านะครับ ซึ่งวันนี้ วันที่ วันที่สิบเอ็ดแล้วเดือนกันยา นะครับนี่วันที่วันที่พิมพ์ของผมวันที่สิบเนาะ อ่ะ ก็หมดมาแล้วห้าเดือนเขาตีไปห้าเดือนนะแต่ยังไม่ครบไม่ยังไม่ครบห้าเดือนเต็มนะครับ มาดูว่าห้าเดือนเนี่ย เราเสียค่าปรับไปกี่บาทนะครับ อันนี้คือ ค่าธรรมเนียมในการต่อสองร้อยนะครับนี่ค่าปรับเราก็คือทั้งหมด สองเอ่อ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ยเห็นไหมครับห้าเดือนนะครับเดือนละสอง อ่าเดือนละสองร้อยเนาะอ่าห้าเดือนก็ หนึ่งพัน บาท นะครับเออ แพงไหมครับ อ่ะทีนี้ เมื่อรู้ว่า ถ้าเราลืมแล้วมันแพงวิธีแก้มาดูตรงนี้ครับ นี่ ตอนแรกเราก็มาดูที่มือถือเราเลย เดี๋ยว อ่ะ มือถือเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ นี่มาที่มือถือ เราก็มาดูที่ปฏิทินของเราเลยนะครับนี่ปฏิทิน มันก็จะ เอาไว้บันทึกนี่ เราก็นับไปเลยสำหรับการต่อใบประกอบวิชาชีพเนี่ยเราสามารถต่อได้ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวัน เพราะนั้นเราก็นับไปเลยว่าเออวันไหนปีไหนนี่เห็นไหมครับวันไหนปีไหนที่เราจะครบเราก็มา กดอันนี้ได้เลยบันทึกว่า ครบวันต่อใบประกอบวิชาชีพได้เลยนะครับอ่าจากนั้นนี่แล้วถามว่าเอ้า แล้วถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยนเครื่องล่ะนี่มันอยู่ตรงนี้ครับนี่สังเกต สังเกตมือมือถือของเราเนี่ยมันจะเป็นบัญชีของ Google ใช่ไหมนี่เห็นไหมถ้าเราลงบัญชี Google ไว้ ถึงว่าเราเปลี่ยนเครื่อง แล้วเรายังล็อกอิน อีเมล Gmail ของ Google อยู่นะ มันก็ยัง บันทึกข้อมูลในการ ลงปฏิทินของเราไว้นะครับนี่อันนี้คือวิธีแก้ที่ ที่ผมเชื่อว่าใช้ได้ดีที่สุดเพราะมันมันเตือนตลอดนะครับ อ่ะ ถ้าในเวอร์ชัน มือถือเป็นแบบนี้ใช่ไหมมาดูเวอร์ชันมาดูเวอร์ชันของ โน้ตบุ๊กบ้างนี่เชื่อว่าบัญชี Google ของเรามีทุกคนนี่เราก็มาที่ตรงนี้ มาที่ เขาเรียกว่า เก้าจุด นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ ปฏิทินตรงนี้ นี่ มันก็จะขึ้นให้เหมือนกันเลย ถ้าในมือถืออันนี้ผมบันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด กันยา นะครับ นี่ สิบเอ็ด กันยา นี่ครับ นี่ เอ่อ นี่ เห็นไหมครับ ในมือถือก็บันทึกเหมือนกันว่า สิบเอ็ด กันยาครบปุ๋ย ปุ๋ยมูลไส้เดือน เอ่อ ปุ๋ยใหญ่ ปุ๋ยปลาครบ สาม เดือน อันนี้ก็เหมือนกัน ปุ๋ยปลาครบสามเดือน มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การต่อใบประกอบวิชาชีพก็สามารถต่อได้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยการแจ้งเตือนในปฏิทินในมือถือหรือในโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวจะโดนค่าปรับเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ